ล้านอีคืน
ง่าย
<laughs> ปากนี่จิ้มน้ำผูกไปซบเจ้า
เออ
เออปาก
เอาอย่างนะ
เอาหยา
อันนี้เขาห้องมาเอาอย่าง
ยาแมวเอายาแมว
เออยาแมวหรือยาคน
คน
คนกิน
คนกิน ผมมีแล้วนะ
แล้ววันนี้ผมไปไหนเอ๋
ฮะ
แล้ววันนี้ผมไปไหน
ไปไหน
ไปไหน
คนพองาน เขามีงานคุณต้องมาเฮ็ดไปแล้ว
เอ้า
ซื้อขายคว้าขายขายกับข้าวกับเนี่ยพูดติ๋ม
ขายติดต่อกับตัวเอ๋
พูดนะที่ เดี๋ยวก็โรงหนังแสนเมียงนะ หนังเก่าที่เขา เขาขายหน้าโรงหนังนะ มีสปาของทอดอย่างนี้มัน
เอ๋
ผักไม่ใส่งา
โอ้แล้วในการ
เขาลูกคุณมา
แล้วในการให้เขามาขายกันละเอ๋
ขายกะเขาเขาแปลงอย่างนั้นไม่ซีนะพวกนั้นเขาขายพูดนะ
อ๋อ
แล้วเขาเลยมาซ่อหาตีเลยได้เฮ้ยเฮ้ยสัก เจ็ดปันปันหนึ่งก้า
อู้จักเลยตรงไหนเหรอ
นางหนาสีเมืองแสนเมืองนะแสนเมืองก็ไปดูหน่ะก่อนนะไม่ตะก่อนนะ เส้นพุทธนะเส้นดีบ้านข้างเมทังนั่นกะ ข้าง
ทางเมทาหน้าโรงแรมแสนเมียอ๋อ
ร้าน เออ
อ๋อ
ร้านโจ๊กตรงนี้ก็ลายฮันนู้น
อ๋อ เขาเนี่ยเหมือนคลองถมนั่นเอง
เออค่ายอย่างเงี้ยเนาะ
เอ๋
เริ่มด้วยวันวันจันทร์วันจันทร์ไม่ใช่กำพร้อมเลยแต่บ้านนี่ก็ไป
เออเขาหนักก็
มันก็คนขายกันนะคนเขาหลบนักเรียนมาเขาก็แวะกัน
อ๋อ
ผู้ปกครองซื้อ ข้าวก็ป่าไป
อืม
อันนี้ก็มีหมูกรอบก็ไม่ใช่ว่า
เอ๋ ใครเนี่ย
หมูหมูจ้า
ก็ดูว่าป้าทองเนี่ย
ไอ้ไอ้น้อง หนึ่งก็เอาบ้านวันอังคารเนี่ย
เออ
มันยังมาจังว่าขายขายหน้าบ้านมาให้นะ
เออดีละดีละ
เสริมมันน้อยนักน้อยเขาว่า เดี๋ยวมันมดมดปอ
เออ
ว่าเพิ่มขึ้นเนี่ย
อ๋อ โอเคโอ้ยเอาเออ
ไปด่างหอหนังห้องมาฮะ อุ้ยหนาว
เปิดแอร์
เออ
มาสอบแอร์
มันแบบสอบก็สอบแล้วมันหนงมัน ต้องการเสื้อหนาวมันก็
กับมันห่อนจะตายนี่ก็เปิดแอร์กะ
มันก็มีพัดลมใหญ่กับมีใหญ่กับใหญ่แล้วมันเย็นน้ำมั้งพัดลมใหญ่ไปสูงกว่านี้นะ
เออ
ลมแอร์นะพัดลมอย่างเงี้ยมันเป็นใหญ่
แล้วแข่งห้าบาท เปิดแอร์แล้วก็เหมาะ
นี่ก็นี่มันนี่
ชำมีกะ
หมดเลย
เอาเลขอย่าง
อะไรนั่นริบเป็น ตั้งหลักตั้ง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 
ได้อย่าง
เดี๋ยวเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หกกันนะ
เออมันเจ็ดศูนย์สาม
ดอก สามเพีย
อืม
กันรุ่นรุ่นไปอ้าวเต็มตัวหกหกหกเนี่ย โอ้เป็นสามไปอ่ะได้สี่ไปมันน่ะ
เออ
เอ
ย่ำก่อนก็
เออมา
เดี๋ยวเลขอย่าง
แต่แล้วห้าเดี๋ยวหกหกห้าละเอาอะไรพอไปไปไป
ย่ำก่อนนะเนาะเนาะอาอยู่หันนะ
อ่า
เออ ย่ำเลขอย่างย่ำก่อน
นี่ก็หกนี่บอยงอบ เฮ้ยนี่นะ
<laughs> ย่ำก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดบ่เปิ้งใจเตี่ยเดี๋ยวว่าผมมาย่ำหำกำ
โยมเยี่ยมหนองผูกไปแอวพวกนั้นวัดจะไปจังไม่ เออพอจะได้พอหก
อย่าไปเลยจังไหมเลยเอ
พอหกหกเป็นเก้าเก้าเอ็นเก้าเก้าหกหกเป็น
เออเก้าเก้า หกหกนี่
นี่หกหก
เอาเอหกหก
เอาหกหกเนี่ยไป
เออ
ไป
ดึงเลยนะดึงจังก็
มาจากเดี๋ยวปิดเดี๋ยวพุทธ
หกหกบจีปูดเขาแม็กไว้บ่ได้เนี่ย
นี่ก็แม่นละเอ็นนี่เออหนูเอานี่
หกหกแหละนี่ รางวัลที่หนึ่งเข้าอย่าไปอย่างก็
มาขายนี่เออมาขาย <laughs> จะไปเมืองนอกจะไปเนี่ยหน้าเนี่ยตาเนี่ย
<laughs> เออตีเก้าอย่างเก้าอย่างเก้าอย่าง
ฮะ เนี่ยก็ เก้าหีเออเก้าหีเดี๋ยวอย่าห้าบ้านเก้าแปดเก้าแปดอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> บ่ใจ
ไอ้อย่างก็
ถ้าเกิดถูกหวยอย่าไปย่าหน้าตีเก้าอย่าง
เกาหลี
เออแล้วกี้เก้าอย่าง
นึกว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าเกาหลีนะเกาหลี
<laughs>
<laughs>
กี่ใบละ
สามใบ
เออ
โอ้โหนี่ นี่ได้สองใบเนาะ
เออเออ
นี่ได้เป็น สองใบ
เออ
หมด
ได้แน่รับรองบ่ต้องกลัวช้ำช้ำ
ซ้ำๆมัน
ช้ำแน่
ออกเลย
เออกินไหนพ่อง
ฮะ
กินไหนพ่อง
เนี่ยเอาเนี่ยออก
เออตาหนึ่งอะอย่างแหม
เนี่ยกิ้วกำ
กิ้วแหมสอง อะอย่างแหม
อันนี้ได้แบบเนี้ยละขวดโดน นี่
หูดังหูดังก็ต้องเนี่ยแหมน้อยก่ะ
ขวดดังฮัก โดนบิ้วไปใหญ่เนาะ
บอบิวเขาเนี่ยดี
เอ๊ะ
เออ
ก็ยืดหน้าให้มัน
ยืดหน้า
ตึงๆ
ร้อยไหม
เออ
ร้อยสามสิบหกไหม
นั่นนะเอออ่าออกมานี่ย่ามันยังสาวเลย
<laughs> เออ คอนี่ดึงดึงดึงขึ้นหมดเลยให้มัน
ดึง มันตึงตึง
ตึง
ตึง
นะเออ ตึงนี่นี่
เออตึงเนี่ยออกมาเลยนะ
นี่นี่ยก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 นี่ขึ้นนี่เออตาจะสวย
เออเออเออเอาอย่างมันเจ๊กเออมันเจ๊กนะเออ
เออแล้วก็
นี่ก็เอาออกมาแล้วนี่
เออผู้ดังเนาะ
ดัง
ผู้ดังยกยกบ่ต้องยกดังดังมันจะโด่งขึ้นเออมันบืดขึ้นจีนะ
อยู่ตัวนี้ก็หลอน เออเออเออบุญว่า บ้าบัตรก็ไอ้บัตรไอ้อย่างก็ไอ้นั่นไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นไอ้ก็นั่นนะ
อะอย่าง
โคโซกันไอ้นั่นนะ
เออ
ไอ้ก็นะจื่อมันลืมละ ไอ้คนดังมืด
<laughs>
แต่มันสอบแอร์นักอะไรนะ โดนแอร์นักอะไร
แอร์นั่นเนาะช้ำแล้ว
มันซ้ำมันซ้ำคนอื่นหนึ่งอ่ะมันซ้ำเขา
ก็ต้องฝึกไปเกาหลีเพราะเกาหลีมันเย็นนุ
เออแต่เนาะโอ้ต้องซื้อเอาเสื้อนั้นไปตัวกัน
เออ เสื้ออย่าง
เสื้อกักเสื้อกันเสื้อหนาๆยังกับเสื้อ
เสื้อโครดเอ
เออเสื้อโค้ทกันขึ้นได้
หรือหรือเสื้อโคตรหรือว่าโฮมโตโต
โอ้
<laughs> เอาเสื้อโคตรหรือว่าโฮมโตโตไปดิ
นะ คอให้ขึ้นเอ็นคอจ่ออีกแล้ว
เออโอ้ยเขาจะพาหมดเลย
ตัวนี้เนาะมันเป็นแมวสี
ตุบ
เออ
ตุบหมดเลยหน้านะเออ
เอ๊ะ มันแบบบวมไปซ้ำมันก็ได้
บวมมันบวมกำเดียวเนาะแล้วมันก็ตึงหายมันต้องกว่าเตรียมตัวเลยสิบสองล้านนี่ เก้าอย่าง
เกาหลี
<laughs>
นี่แค่นั้น
เออเกายังแค่น้อย